สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาย่างหมูกินนะครับ กำลังย่างหมูอยู่ น่ากินใช่ไหมล่ะ หอมมากเลย เรามาดูใกล้ๆนะครับ ใกล้จะสุกแล้ว ไม่ได้ไปร้านหมูกระทะนะครับ ทำหมูย่างกินเอง เดี๋ยวพอย่างหมูเสร็จผมจะ ลองทำ อย่างหนึ่งเนาะ เคยดูในคลิปมาอยากลองเหมือนกันว่า มันจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ถ้าย่างหมูเสร็จเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ หมูย่างเสร็จแล้วนะครับ เตรียมช้อนเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับ พร้อมกินแล้วนะครับ แต่ก่อนจะกินเดี๋ยวเรามาลอง ทำดูนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับ เขาบอกว่าเอาน้ำใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอาไปวางที่เตานะครับ ว่า ถ่านมันจะดับนะครับถ่านมันจะมอดดู เรามาลองดูว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ ไปครับ เริ่มวางแล้วนะครับ วางไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองวางดูนะครับ จากที่มีไฟอยู่นะครับ ว่ามันจะมอดหรือเปล่า นี่ผมวางไว้ทั้งถุงแล้วนะครับ จากที่มีไฟเมื่อสักครู่นะครับ ถ้ามองทะลุถุงออกไปนี่คือ แสงสีแดงๆแสงของไฟจะไม่มีแล้วนะครับ น้ำยังอยู่เต็มถุงอยู่เลย แต่ไม่รู้ว่าตอนยกขึ้นมามันจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า โหเสียง เหมือนน้ำร้อนเลยเดี๋ยวผมลองเอามือจิ้มดูว่ามันจะร้อนหรือเปล่า อ๋อมันก็อุ่นๆน้ำในถุงมันจะอุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อน แต่ไม่แน่ใจว่าตอนยกมันจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเตาของผมมันจะมี3แฉกนะครับ3แฉกนี้นะครับยกขึ้นมาไม่แน่ใจว่า ไอ้แฉกนี้ที่มันร้อนๆเนี่ยมันจะจิ้มถุงให้มันแตกหรือเปล่า ไฟมอดแล้วนะครับผมไม่เห็นแสงไฟแล้วผมลองยกดูนะครับว่ามันจะได้ไหม อ๋อมันจะจิ้มถุงไอ้ตรง แหลมๆเนี่ย เฮ้ยไฟมอดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น้ำตรงก้นถุงมันก็จะไหลหน่อยนึงนะครับแต่ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนเนาะ แต่ไฟมันก็จะ มอดไปนะครับจะไม่มีแสงไฟแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับว่ามันจะได้ผลอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ